สวัสดี สวัสดีทุกคน มื้อนี้มาพบกับช่องคุณย่า PaPlearn คือเก่า มื้อนี้คุณย่าสิพามาผัดปูผัดผงกะหรี่เนาะจ้ะ วัตถุดิบเฮากะมีปูทำความสะอาดแล้วเนาะ หอมใหญ่ ใบตั้งโอ ใบขึ้นฉ่ายค่ะ ไข่ไก่ 2 ฟอง แล้วก็ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอย ผงชูรส รสดี แล้วก็น้ำตาลทรายนะคะเพื่อนๆ แล้วก็นมข้นจืด แล้วก็ผงกะหรี่ มาค่ะ เราลงมือทำกันเลย ก่อนอื่นเรามาผสมน้ำ เราใส่นมข้นจืดลงไปค่ะ นมข้นจืด 1 สารภี ใส่ลงไปเลย เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวใส่ลงไปเลยค่ะ น้ำมันหอยใส่ลงไปเลยค่ะ อย่างละ 1 ช้อน 1 ช้อน 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ผงนัว ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ค่ะ รสดีใส่ไปเลย ก็ผงกะหรี่ ประมาณนี้ กะกะเอาเพื่อนๆ จากนั้นเราจะใส่ไข่ลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากัน แล้วก็ใส่น้ำตาลนิดหน่อย ประมาณนี้ ใครชอบหวาน ใครชอบไม่หวานก็ตามใจเราเลย เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปลงมือผัดกันเลยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ กระทะร้อนแล้ว ใส่น้ำมันนิดหน่อย ใส่กระเทียมลงไปค่ะ บ้านนี้ไม่กินกระเทียมนะคะ ก็เลยใส่เป็นพิธีเนาะ แล้วเราก็ใส่ปูลงไปเลยค่ะ เราก็จะปิดฝา อบปูไว้ก่อนแป๊บนึง ปูเราสุกแล้ว ปูเราสุกแล้วค่ะเพื่อนๆเราก็จะปรุงเลยเนาะ น้ำที่เราผสมเราก็ ตีให้เข้ากันเลยค่ะ จากนั้นเราก็ใส่ลงไปเลย อย่าเพิ่งคน ใส่หอมใหญ่ลงไปค่ะ ปิดฝาไว้ ปิดฝาไว้แป๊บนึง เปิดฝาค่ะ น้ำมันแห้งเติมน้ำได้นะคะนิดนึง จากนั้นเราก็ใส่ใบต้องโอเลยค่ะ ใบขึ้นฉ่ายใส่ลงไปเลย จากนั้นก็ปิดแก๊สเป็นอันว่าเสร็จ คุณย่าชิมแล้วค่ะ กลมกล่อมอร่อย พร้อมเสิร์ฟค่ะเพื่อนๆ มาค่ะ มาทานด้วยกัน ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตาม รับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจ ในการนำเสนอคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ อร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ใครมีพริกไทยก็โรยได้นะคะ นี่เด็กๆก็ไม่กิน ก็เลยไม่ใส่นะคะ มีพริกไทยโรยได้ค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอให้ทุกท่านโชคดี สุขภาพแข็งแรง ร่ำรวย อย่าเจ็บอย่าจนนะคะ เฮงๆปังๆไปด้วยกันค่ะ สำหรับวันนี้คุณย่าก็ขอจบคลิปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ